ร้านเจ๊ติ๋มยิ้มหวานข้าวขาหมูเปิดให้ทหารกินฟรีเพื่อส่งกำลังใจถึงแนวหน้าแม้จะเป็นร้านเล็กๆแต่เต็มไปด้วยหัวใจของคนไทย ท่ามกลางสถานการณ์การตึงเครียดตามแนวชายแดนอำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษยังคงมีภาพความอบอุ่นเล็กๆที่สร้างรอยยิ้มและกำลังใจให้กับผู้ปฏิบัติหน้าที่แนวหน้าเมื่อร้านอาหารเล็กๆภายในปั๊มปตท.แยกบ้านจานชื่อว่าร้านเจ๊ติ๋มยิ้มหวานข้าวขาหมูเปิดให้ทหารรับประทานอาหารฟรีเพื่อเป็นกำลังใจในการทำหน้าที่เพื่อประเทศชาติเจ๊ติ๋มเจ้าของร้านเล่าว่าตนเป็นคนชอบแบ่งปันและรู้ดีว่าทหารที่อยู่แนวหน้าอาจไม่มีโอกาสได้รับประทานอาหารอย่างอิ่มท้องเหมือนคนแนวหลังจึงอยากช่วยในสิ่งที่ทำได้แม้จะไม่ได้มีฐานะร่ำรวยแต่การได้แบ่งปันอาหารเพียงจานเดียวก็ทำให้รู้สึกมีความสุขและภูมิใจเจ๊ติ๋มระบุว่าได้เริ่มเปิดให้ทหารรับประทานฟรีตั้งแต่ช่วงวันแรกๆที่เกิดเหตุปะทะโดยมีผู้มีจิตศรัทธาหลายรายร่วมสมทบทุนคนละเล็กคนละน้อยเพื่อร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการส่งกำลังใจถึงแนวหน้าพร้อมย้ำว่าทหารทุกนายสามารถแวะเข้ามารับประทานได้โดยไม่ต้องเกรงใจแม้จะไม่ได้สวมเครื่องแบบหรือถืออาวุธเหมือนทหารที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่แนวหน้าแต่การเปิดร้านให้ทหารกินฟรีคืออีกหนึ่งบทบาทของประชาชนธรรมดาที่ร่วมกันส่งต่อกำลังใจและความห่วงใยเพื่อให้ผู้เสียสละเพื่อแผ่นดินไทยมีกำลังใจในการทำหน้าที่ต่อไป ขอขอบคุณข้อมูลจาก thainewsonline.com ขอบคุณค่ะ